Das ist nah genug. นี่นะคะ นก กินปลานะ ตากอากาศค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลเหนือนะคะ ทุกคนก็คือไฮลิกะฮาเฟนนะคะทุกคน อากาศดีนะคะ ทุกคนตอนนี้6 องศานะคะ ทุกคนแต่ก็ยังเย็นๆหนาวๆอยู่นะคะ อยู่ที่ทะเลนะคะ มารับอากาศสดชื่นด้วยกันนะคะ ทุกคน คุณอันเดรียเดินนำหน้าไปแล้วนะคะ เราก็มาเดินสำรวจทางนะคะ ทุกคนเนี่ยนะ ทะเลหนาว คือทะเลเหนือ นี่นะคะ ความเงียบนะคะ ทะเลสงบนะคะทุกคน
Ostsee.
นี่คือด้านที่เรามาเดินเล่นกันนะคะ ทุกคนเนี่ยนะ ธรรมชาตินะคะ มีทั้งห่านทั้งหงส์แล้วก็ทั้งนกนะคะ ทุกคน นี่คือเส้นทางธรรมชาติค่ะ เรียกแล้วคุณชายเรียก บ้านพัก แถบนี้นะคะ ทุกคนหรือว่าบ้านพักในเยอรมันนะคะ บางบ้านเขาก็จะ ปูหลังคาด้วยฟางแบบนี้นะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นบ้านในสไตล์เก่านะคะ ที่เขาจะทำแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็อยู่ได้ประมาณ 30-50 ปีนะคะ หลังคาแบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่นะคะก็จะเป็นแบบบ้านในสมัยก่อนนะคะ ที่ทำแบบสวยๆชิคๆแบบนี้นะคะ เป็นบ้านเก่านะคะ ทุกคนที่เป็นหลังคามุงฉาบด้วยฟางนะคะ ทุกคนเนี่ยนะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ นี่นะคะ ในฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็น กังหันลมนะคะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านนะคะ ที่เราเดินกันมานะคะ ทุกคนเนี่ยนะ เป็นหมู่บ้านอีกฝั่งนึงนะคะ ที่เราเดินข้ามมานะคะ ทุกคนเนี่ยนะ จนมาถึงนี่เลยค่ะ อุ้ย ยาว นี่นะคะ บ้านพักตากอากาศตรงนี้นะคะ ก็จะมีหลังคาที่เหมือนกันนะคะ สร้างในแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือหลังคาที่ทำด้วยฟางนะคะ ทุกคนเนี่ยนะ นี่นะคะ หรือว่า เป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขานำมาทำเป็นหลังคานะคะ ทุกคน แต่แม้อธิบายหมายถึงคล้ายๆฟางนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นตอก เป็นเส้นตอกแบบนี้นะคะ ที่เขานำมาทำหลังคานะคะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดสุดทางแล้วนะคะ อันนี้คือหอคอยขึ้นไปชมวิวนะคะ ทุกคน คนอันเดียขึ้นไปแล้วนะคะ เอากับเขาสิ นี่นะคะ เราเดินมาจนสุดทางแล้วนะ นี่สร้างจากไม้ทั้งหมดนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะ เป็นหอคอยนะ นี่นะคะ เดินเข้าไปด้านบนนะคะ คุณนาเดียขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็ตามขึ้นไปนะคะ โน่นนะคะ คุณอันเดรียอยู่ด้านบนโน่น นี่แหละค่ะ เดินไป นี่คือวิวจากด้านบนนะคะ ที่เราจะเห็นกันนะคะ และนี่ก็คือนกชนิดต่างๆที่อยู่แถวนี้นะคะ ทุกคน เหนื่อย นี่ค่ะ นี่นะคะ หอคอยที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นี้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับไปที่จุดเดิมแล้วนะคะ เดินไปค่ะ Ungefähr wie viele Kilometer haben wir gelaufen?
Guck doch auf dein Ding. Also 2 Kilometer mehr war das bis jetzt nicht, glaube ich.
ประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆนะคะ ทุกคนที่เราเดินมานะ เดินกลับจ้า แต่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แดดออก
Sind jetzt 3 Kilometer vom Auto aus.
นี่นะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นทะเลเลยนะคะ บ้านที่ติดกับทะเลนะคะ ก็เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ สวยงาม นี่นะคะ เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เดินลงมานะคะ ข้างๆก็จะเป็นทางเดินลงไปเพื่อจะเดินไปทะเลนะคะทุกคน นี่นะคะ เสียงทะเลนะ นี่นะคะ รับอากาศดีๆนะคะ ลมเย็นๆ วันนี้ผมฟูนะคะ เพราะว่าทำผมหยิกมานะ นี่นะคะ น้ำทะเลใสมากนะคะทุกคน แต่เย็นมากเช่นกันนะคะ ทะเลเยอรมัน นี่คือบ้านด้านที่ติดกับ ทะเลนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าเขาก็จะมองเป็นแบบนี้นะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ สวยงามนะคะทุกคน นี่นะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นทะเลติดแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่นะคะ แล้วเราเดินเข้ามาด้านในเมืองในตัวเมืองแล้วนะคะ ทุกคนก็คือที่เราเดินจากเมื่อกี้นี้นะคะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในตัวเมืองนะคะ ที่นี่ก็จะมีแต่ บ้านพักตากอากาศทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ บ้านพักตากอากาศนะคะ เพราะว่า คนเยอรมันเขาก็ชอบที่จะมา พักตากอากาศ ในแถบชายทะเลนะคะ ทุกคน มีแต่บ้านพักตากอากาศนะคะ และนี่ก็คือในตัวเมืองของไฮลิคเกอะฮาเฟ่นนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะเดินลงไปนะคะ เพื่อที่จะไปที่ที่จอดรถของเรานะคะ คนเยอะอยู่นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ ห้องที่นี่นะคะ ก็จะมีความสวยงามชิคๆนะคะ ทุกคน ในแบบที่ทันสมัยนะคะ เราเดินลงมานี่ก็เป็นท่าเรือแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกร้านอาหารกาแฟโรงแรมต่างๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะก็เป็นร้านอาหารนะคะ เดินลงไปนี่รถเราจอดอยู่ด้านล่างโน้นนะคะ นี่ก็คือท่าเรือนะคะทุกคน เมื่อกี้นี้เราเดินลงไปจากด้านนี้นะคะ เราเดินไปทางโน้นนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ สวยงามนะคะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ แล้วเมื่อกี้เราเดินมาจากด้านบนโน้นเนาะ นี่นะคะ คุณอาเรืออยู่นี่นะคะ อากาศเย็นมากดูลมนะคะ ลมแรงอยู่นะ ลมทะเล นี่นะคะเขาก็จะมีที่กันลมแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วจะเป็นร้านอาหารต่างๆแบบนี้นะคะทุกคนนี่นะ นี่นะคะกันลม ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงไปที่จอดรถนะคะทุกคน ด้านบนโน้นนะคะ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ร้านปิดหมดนะคะทุกคน เพราะวันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคน นี่นะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ เป็นช็อป นี่นะคะ วันนี้วันอาทิตย์เลยปิดนะคะ แต่ร้านอาหารเปิดนะคะ ฮัลโหล ตอนเย็นนี่คนก็เยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องเดินไปสุดนู่นเลยนะคะ พอเราจอดรถไปด้านนู้นเลยนะคะ ด้านนู้นเลยนะ ด้านนู้น นี่นะคะ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เมืองไฮลิคเกอะฮาเฟ่นนะคะ เรามาเที่ยวกันบ่อยแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ยังมีบางมุมนะคะ ที่อย่างวันนี้ที่มาถ่ายให้ดูนะคะ ที่เราไม่ได้ถ่ายคราวที่แล้วนะคะทุกคน ก็ถ่ายไปทุกที่ทุกจุดนะคะ พามาเที่ยวด้วยกัน ไฮลิคเกอะฮาเฟ่นค่ะ ถ้ายังไงนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์เยอะๆนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องเพจแมวเยอรมนี แล้วก็ YouTube แมวเยอรมนี Lifestyle ด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็พบกันใหม่คราวหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนชอบทุกคลิปของเรานะคะ มาเที่ยวด้วยกันค่ะทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกด follow นะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน นี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นนะคะ คุณอาเรียก็เพิ่งหายไข้นะคะ ทุกคนเพิ่งจะสุขภาพดีขึ้นนะคะ แต่ต้องการลมทะเลนะคะ เพราะเขาบอกว่าลมทะเลนี่จะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกคน
No, no.
นี่นะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ Wie spät jetzt? 16 Uhr เนาะ ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านกันค่ะทุกคนแน่นะ เดินไปเอารถกันค่ะ นี่คือที่จอดเรือทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ยาวไปเลยนะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ ที่เขาที่ท่าเรือไม่มีการจอดเรืออยู่นี่นะคะ เพราะว่าเกิดพายุนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทุกคนเขาเลยนำเรือออกไปทั้งหมดเลยนะคะ จากท่าเรือนะคะ ทุกคน เพราะว่ามีเรือที่ชนกันนะคะ เวลาลมฟ้าลมฝนพายุเข้านะคะ ทุกคนก็จะทำให้เรือเสียหายค่ะ บายบาย เจอกันคราวหน้านะคะไฮลิกะฮอ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ แต่สุดท้ายเราก็มาจบที่รถติด <coughs> สเตานี่นะคะ ยาวเลยค่ะ